กิจถนนอาเซียนทีสองโหน่ฮานขายเครื่องของคุณจีนขายดอกไฟนะหลายเลยว้ารถดี ใส่เคเบิลนะครับทีละทีบอกกาลังท้ายทุกคนนะเนี่ไปทั้งทีตั้งส้ำมัวเนาะมาแล้วเห็นรถติดเรลลืยๆก็เลยถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้เบึงหนาโมงเลือกเลียงเลือกงานเนาะยามคลอยทำลายแรงกลับบ้านก,านกลับเมงินเวลาไปกานครับไปเลี่ยกไปงาน

ยาวเลยอันนี้เป็นบรรยากาศยามแรงครับทุกคนออก,กิีให้ทุกคนได้เพื่อผ่านรถาทีมมาแล้วก็เห็นมัน้นบรรยากาศภาพสดๆเลยดีทางงน้ามี้านขายรถหดูแล้วฝ่ <c oughs> าทางเบื้องนั้น ก่อนเป็นหารอะไรเงี้ยนี่ขจะเอารถเข้ามาขายนะนาเนาะก,ก็เหี่ยวหัดอยู่เลยทุกคนจะเลนเยงบ้างเฮาไปในบุตริดเนาะคือทางหลังเนาะบุตรจิตเนาะ,ะเวลาเลี้ยงความทางิงเวลานี่มีโรงแรมเนาะโรงแรมขอภาษาเป็นโรงแรมทางแขกยุโรปนะมอ พักอยู่นี่เจ้าให้เศร้าเนาะโครงการให้เศร้าเจ้าติดปลายใส่ใทุกคนโอ้โหแข่งที่ใหญ่อีกจุดหนึ่งอยู่ไหนเสียดเงาจุดหน่ พนังงานเขาจะลื่วเวียยมีตึกก็สร้างอยู่ทางหลังโรงแรมคาพบัสซาเนาะยังพันแล้วตึกหนึง่งโอ้สอดใส่เขียดสร้างสามหัวแล้วทุกคน รถมานี่จะมาแต่ขีดในเมืองเนาะมาแต่ขีดถนนแก้สนมไมิหารเลยมาแต่ขีดถนนร่านสร้าง,งนั้น้ะมาเลยลงไปทางนี้ก็ลงไปที่ไซก็เลี้ยวนะรถเหลืองหลายรถหลไยฟ้า การยามเล่นเขตส่วนสาธารณะนะพญาฟางนุ่มอันนี้ยังมีทงธงชาตนเพื่อนยมคาโร่นะทุกคนเป็นทงธงชาดลาวแล้วกับธงชาดอ่ามงโกลีเนาะเพราะว่าวันที่ห้าวันที่หกนี่เป็นการมาเยี่ยมยำของประธานาธิบดีประเทศมงโกลีนะเคนมาเยี่ยมยามทางรัฐกิจอยู่ส่ของลาวนาะ คือวันที่5แล้วก็วันที่6เนาะรถหลายแค่หน้จอเน,น,นี่มีอะไุดนี้นียวแหนมดีเลยเล่าท็อปก็รถติดหลาย จะตัดหญ้่ใหม่ใน,นส่วนน,นี้เป็นส้นยันละวางสามหัวจะาจุดอืันเขตสร้างสามหัวน,หนะหรือว่าส่วนตัดอะไรนะที่นี่เป็นเกษตรทุกคน มาด้านนี้ต่อนี่เบื้องรถที่เข้าไปนี่จะเข้าไปทางเพียรในเมืองทุดเนาะเบื้องนี้รถมาหลายเนาะแต่ว่าเบื้องนั้นรถหลายเบื้องนั้นมันออกจากในเมืองเนาะ <c oughs> ตอนเช้าเข้าไปเลี้ยวไปการเนาะตะนแลงก็กลับบ้านเนาะบ้านเขาเจ้าอยู่เพียรสีใครก็เลี้ยวลงไปทางนั้นพูดเนาะแต่เบื้องนี้จะเข้าในเมืองสุดเมืองสุดมีเบื้องรถมาประมาณนี้นลานะลวเขาก็ รถล้างผ้านหน้ากระไรได้หัวโตตาเบื้องนี้เป็นตุ่มทุกคนเป็นคันตาแสบตาอ,อ,อ็ได้โวงสามมือแล้วยังบดีไปนียจะไม่ไปถือนี่อย่างไรไู้เลยรู้สึกว่าคันตาเนี้พุ่งซ่อมมาแล้วเป็นตุ่มันคือสิวดูซีมตาเจ็บสร้างสมอยยังแรง ต้จนจำปลาแล้วอีกสลักรรมอะไรสิ่นงนี้นหลายเลยอ๋อตอนนี้เนี่ยวทุกคนเนาะขี่รถขี่มาบ <c oughs> ันจักรยานออกกำลังกายยามแรงอยู่แน่หน้าหลงเวียงจันทร์เอาแต่อารมณ์เนาะไปคิดอะไรคิดอะไรโอ้นี่ขเขาจัดตัดหน้าตัดยังไม่คนมาเล่นออกะกำลังายหลายอยอะสุเอ๋อสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ทุกคนเนาะ ขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามชมาท,ทุกคนกิดภาพบรรยากาศยามแรงให้ทุกท่านได้เพิ่มได้ชมนะักขักทายยามแรงเมื่อนี้เนาะเดพวพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปทุกคน่ะเรื่องติดตามท่องออาทุกคนเพื่อเป็นกาลังใจในการสร้างคลิปในครั้งต่อไปเนาะเดี๋ยวพบกันใหม่สบายดีรถกู้ภัยไหมจุดสนะุด